Xpander Cross ปี 2026 เพิ่มราคามาเพียง 8,000 บาท คุ้มหรือว่าไม่คุ้มเรามาชมกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจองในงานที่ Motor Expo ที่ผ่านมานะคะ ก็ยูก็จัดให้ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ก็มีการตกแต่งให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ดูเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำพร้อมส่วนลดให้กับลูกค้านะคะ และก็ที่สำคัญนะคะลูกค้าได้เป็น MY ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ยูพามาชมค่ะว่าคันนี้ลูกค้าใส่ของตกแต่งอะไรบ้าง แล้วก็ได้ในส่วนของออปชันอะไรบ้างในส่วนของ MY ใหม่นะคะ ในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำสีดำเงานะคะ จะเป็นกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่จากหน้าเดิมจากปี 2025 นะคะ ตัว C ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟ Daylight ตัวนี้นะคะ ก็จะมีการเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็คือมันจะมีความถี่ที่ดูสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนมาให้นะคะ จาก MY 25 จะไม่มีใต้กันชนสีดำแบบนี้นะคะ ตัวใหม่เขาจะใส่เป็นใต้กันชนสีดำตัดด้วยสีขาวแบบนี้เลยนะ ถ้าเป็นสีขาวมุกและสีเขียวนะคะ เพิ่มค่าสีอยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ ด้านข้างก็ ตัวนี้เลยในส่วนของล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนเป็นลายแบบใหม่นะคะ เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยของช่วงล่างและระบบเบรกก็คือ มีระบบ AYC ให้ด้วยนะคะ ตัวใหม่รุ่นปี 2026 นี้นะคะ เพิ่มถุงลมนิรภัยนะคะ 6 ใบนะคะ แล้วก็ในส่วนของมุมด้านข้างนะคะ ใส่มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะคะ ติดด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ที่ใต้กระจกมองข้างซ้ายขวาให้ด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะ มี blind spot ด้านข้างจุดเตือนมุมอับสายตามาติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะสำหรับ MY ใหม่นะคะ ติดตั้งนะคะตัว rack หลังคาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าท่านไหนที่ต้องการไซส์รถครอบครัวและได้อยากได้แบบนั่งเต็มคันแล้วอยากได้ติดตั้ง rack หลังคาก็จัดให้ได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ที่เป็นสีดำแบบนี้มาพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลามบนหลังคาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะมีการเข้มกว่าเดิมจากปี 25 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี smoke นะคะ ตัวนี้จะออกสีดำๆนิดนึงนะคะคล้ายๆกับตัวเพเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังที่เป็นใต้กันชนเนาะ ตัวนี้ใต้กันชนด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีการตกแต่งดีไซน์ออกแบบสวยงามมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ มีการปรับเปลี่ยนสีเบาะใหม่นะคะ จากเดิมจะเป็นสีกรมนะคะ ตัดสีดำแต่ตัวใหม่นี้จะเป็นสีออกครีมครีมน้ำตาลนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัดด้วยที่นั่งเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือตัวสีเบาะก็มีการปรับเปลี่ยนสีใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ สวยงามนะคะ ตัวนี้แล้วก็นั่งสบายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็การปรับอุณหภูมิแอร์บอกได้เลยว่าใครบอกว่ามิตซูแอร์ไม่เย็นแอร์เย็นหนาวแค่ขึ้นสตาร์ตตอนแรกก็หนาวแล้วค่ะตัวนี้ หน้าจอ MY25 เนี่ยเขาจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay และระบบ Android Auto แบบเสียบสาย แต่ตัวใหม่เนี่ยคือไร้สายแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียบสายแล้วนี่เห็นไหมรองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อ Bluetooth USB Web Link อะไรต่างๆ ได้หมดแบบไร้สายนะคะ ตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะ เดี๋ยวให้ดูกล้องในส่วนของรุ่น Cross ที่มีการปรับเปลี่ยนมาใหม่ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งกล้องเองแล้ว อันนี้เราติดตั้งกล้องให้เป็น 360 องศาเลยนะคะ ลูกค้าจะดูมุมด้านไหนมีให้เลือกดูหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะตัวสีคอนโซลด้านหน้านะคะ ออกสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้อันนี้ยุติดตั้งเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะเผื่อดูเหตุการณ์ย้อนหลังก็สามารถดูได้พวงมาลัยยังเป็นแบบ 3 ก้านเหมือนเดิมนะคะ มีระบบล็อกความเร็วฝั่งขวามือ ระบบควบคุมเครื่องเล่นเสียงฝั่งซ้ายมือนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ใช้ปกติใช้รถต่างยี่ห้อนะคะ ไม่ใช่ของมิตซูนะคะ ลูกค้าก็นำคันเก่ามาเปลี่ยน turn เป็นมิตซูนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ใช้รถค่ายอื่นอยู่ยุก็รับ turn เช่นกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้แค่มิตซูแล้วมาเปลี่ยน turn แค่มิตซูนะคะ อันนี้รับ turn ทุกยี่ห้อนะคะตอนนี้ก็ลูกค้าเปลี่ยน turn แล้วก็ใช้เงินออกรถแค่อีกนิดเดียวค่ะ ตอนนี้ก็ลูกค้าได้รับรถใหม่ไปเลยนะคะ แล้วก็ท่านไหนนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้เหมือนกันนะคะ สามารถจองออนไลน์ผ่านบัญชีบริษัทได้นะคะ ตัวนี้ทุกขั้นตอนนะคะโอนผ่านบัญชีบริษัทยุออกใบเสร็จให้ทุกขั้นตอนนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถ inbox สอบถามมาได้นะคะ คุ้มหรือว่าไม่คุ้มคะคันนี้ถ้าลูกค้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมโปรโมชั่นก็สามารถ inbox สอบถามมาได้นะคะ วันนี้ขอตัวไปเตรียมเอกสารส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อนนะคะบ๊ายบาย